เราอยู่กันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนั่นเอง แล้วตอนนี้นะครับเราจะมาเล่นเกมนักล่าค่าหัวครับทุกคน
คนไปเว้ยทับทิมทับทิมทับทิมไปว่ะ
ฮันเน่ ทุกคนอย่ารีบเข้าไปมานะคะทุกคนอย่ารีบวิ่งก่อนค่ะ
เฮ้ยเหมือนพี่แป้งจะเห็นผมหรือเปล่าวะ 4,000 กว่าไร่นะทุกคน งานงอกแล้วคนหลงทาง
กลับมาทางเดิมมาผมหลงทาง เฮ้ยทับทิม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 
สวัสดีครับผมวันนี้พบกับพวกเรา Epic Time นะครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนั่นเองโอ้โห แล้วตอนนี้นะครับเราจะมาเล่นเกมนักล่าค่าหัวครับทุกคนขอบอกเลยว่าวันนี้โหดมันหาแน่นอนครับเพราะสถานที่คือใหญ่มากๆเลย แล้วกติกานะครับผมถ้าใครสงสัยอีกไปดูครับผม
กติกาเกมนักล่าค่าหัว ผู้เล่นทุกคนจะสวมบทบาทเป็นนักล่า โดยจะมีหน้าที่เป็นผู้ล่าและผู้ถูกล่าในเวลาเดียวกัน ซึ่งผู้เล่นจะรู้ว่าเราต้องล่าใครและใครต้องล่าเรา หากผู้ล่าแตะตัวผู้ถูกล่าได้ จะถือว่าการล่านั้นสำเร็จผู้ถูกล่าจะกลายมาเป็นผู้ติดตามของผู้ล่าแทน และผู้ล่าคนนั้นจะได้ล่าเป้าหมายใหม่จากผู้ติดตาม เกมจะจบก็ต่อเมื่อเหลือผู้ล่าเพียง2คน แล้วนับคะแนนจากผู้ติดตาม ผู้ล่าคนไหนมีผู้ติดตามมากกว่า จะถือเป็นผู้ชนะและได้รับเงินรางวัลไปเลย
และวันนี้นะครับไม่รอช้าครับเราจะมาสุ่มจับฉลากกันเลยนะครับ ว่าใครจะได้ฆ่าใครนะครับผมโอเคนะครับผมเราจับฉลากกันเลย
เอาแล้วปลอมตัวมาปะเนี่ยทำไมท่าเหมือนกันเลยอะ
ผมได้เบอร์อะไรมาดูนะ
อ๋อมีกำ
กำปี้มีหัวกำตัว
เฮ้ย
เบอร์3ครับ
ที่หนึ่งคือใครครับ เฮ้ยเบอร์2ครับเบอร์2 เบอร์3ใครครับเบอร์3เอ้ยเบอร์ 4
เบอร์ 4
เอ้ยและเบอร์ 5
เป็นกำตาม
เบอร์5 ก็คือพี่โก
ก็เป็นพี่ซิโก้นะครับผมตอนนี้นะครับเรารู้แล้วนะครับว่าใครฆ่าใครนะครับโดยพี่เอกนะครับจะฆ่าพี่ถุงแป้งนั่นเองแล้วก็พี่แป้งต้องมาฆ่าพี่แชมป์พี่แชมป์จะมาฆ่าพี่ทับทิมแล้วก็พี่ทิมก็ไปฆ่าพี่โก้พี่โก้ฆ่าพี่เอกนั่นเองครับผมโอ้โหขอบอกเลยว่างานนี้สุดแน่ๆครับผมกติกานะครับผมจะให้เวลา10
้
นาทีนะครับในการออกสำรวจนะครับผมแล้วก็ออกหลบซ่อนนะครับผมแต่ว่าครั้งนี้นะครับผมจะให้เวลา5 นาทีโดยจะแบ่งเป็น3คนและ2คนนะครับเพื่อจะได้แบบว่าไม่กองกันนั่นเองนะครับผมตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์1กับเบอร์3และเบอร์5นะครับออกไปก่อนนะครับผมจะให้เวลา5นาทีเท่านั้นนะครับผมถ้าพร้อมแล้วไม่รอช้าเริ่มครับ
ไปนะฮะเขาปล่อยผมไปก่อน5 นาทีนะฮะทุกคนคือซ่อนที่ไหนดีทุกคนแล้วก็ตามล่าถุงแป้งนะก็หลบพี่โก้แล้วของผมนะฮะทุกคนนะฮะไปก่อนนะครับตอนนี้
ครับตอนนี้ ครับตอนนี้พี่แชมป์ออกตัวไปแล้วนะครับผมผ่านไปแล้ว45 วินาทีโก้นะครับผมออกไปแล้วใน50 วินาทีครับ เรามาสอบถามคนที่เขาต้องรอกันดีกว่านะครับ
รอยาวๆ5 นาทีก็ไปดูยีราฟดีกว่าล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 า
เอ้ยสบายใจ
ลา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 เราทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ต้องรออย่างเดียวเพราะว่าต้องทิ้งระยะของรถแต่ละคันนะคะเพราะว่าไม่งั้นอ่ะมันจะแบบไปใกล้กันเกินเพราะมันเป็นการเดินรถทางเดียวนะคะทุกคนตอนนี้เราก็ต้องถ่ายให้มันแบบรบกวนสัตว์น้อยที่สุดทุกคนต้องแบบว่าอย่าฝ่าฝืนกฎใดๆนะคะพื้นที่ที่นี่นะคะประมาณ
มาไหนๆก็ไหนๆแล้ว
4,000 ไร่ก็คือที่เขาบอกว่าถ้าวนรอบๆอ่ะประมาณแบบช้าๆเลยนะช้าสุดก็ประมาณ2 ชั่วโมงเลยทุกคนใช่
2 ชั่วโมง
ใช่เพราะฉะนั้นเรา
ใช่
จะเล่น
อาจจะ
เท่ากับ
กันยังไง
ต้องใช้แท็กติกในการแบบว่าไป ขับไปแอบไปซ่อนตามจุดต่างๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคน
ไม่ต้องอัปเดตอะไรเพิ่ม
ไปแล้วครับเอกนำอยู่ข้างหน้าเราจะไปซ่อนที่ไหนเนี่ยต้องขับแซงพี่เอกผมต้องไปที่ไกลไว้ก่อน
ตอนนี้ครับกำลังเริ่มออกตัวผมยังเห็นหลังเอกอยู่นะฮะตอนนี้แต่ว่าเพื่อความแฟร์ครับผมทุกคนเราจะทิ้งระยะห่างซึ่งก็ต้องระวังครับทีมที่จะตามมาทีหลังอีกครับทับทิมอาจจะเจอผมก่อนที่เอกจะมาถึง
ก็ให้เราครับเวลาหายตัวไป5 นาทีทุกคนนะเดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังหาอยู่ว่าเราต้องลงจากรถไว้ถ้าเราอยู่ในรถมันจะกองกันเยอะเกินนะทุกคนผมว่าเราจะทำการไปหาที่จอดก่อนแบบเนียนๆนะทุกคน เจอแล้วเดี๋ยวเราจอดตรงใกล้ๆนะเขาคงไม่คิดว่าเราจะจอดตรงนี้นะ ตอนนี้ทุกคนนะเราหาที่จอดตอนนี้เขาไม่ปล่อยมาฮะตอนนี้เราลงพื้นที่ก่อนนะทุกคนไปแอบก่อนเดี๋ยวลงข้างล่าง เราขับมาประมาณ2 นาทีแล้วเราก็จอดนะทุกคนเพราะว่าผมคิดว่าตอนนี้เขากำลังจะปล่อยคิวคนอื่นมาแล้วเดี๋ยวเรารอซุ่มอยู่ต้นๆเราค่อยไล่เก็บดีกว่าทุกคนเราต้องเก็บ ใครว่าถุงแป้งนะแล้วหลบพี่โกโก้นะฮะ
นี้ไปหมีหมากับหมีควายนะทุกคนอุ้ยลิงตีกันน้องตีกันน้องตีกันเฮ้ยตัวเล็กตีกันโอ้ยเขาคลอดรักกันกลางถนนน่ะตัวเล็กตัวเล็ก ใช่เวลาไหมเนี่ยตัวเล็ก โหพี่โก้ตามหลังผมมานะครับตอนนี้ผมไปทางไหนดีเนี่ย
ผมอาจจะต้องหาที่ซ่อนก่อนนะครับแต่ตอนนี้ทางอย่างโล่งเลยครับทุกคนจอดเขาเจอแน่ๆ
ตอนนี้นะครับเหลือเวลาอีก10 วินาทีเราจะปล่อยเลข2กับเลข4นะครับผม 5 4 3 2 1ปล่อยตัวเลยครับผม
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนรถกอล์ฟ
ไปแล้วลาก่อนพี่ทิมขอหนูไปก่อนนะ ตอนนี้เราต้องไปล่าแชมป์ทุกคนล่าแชมป์ซิ่งไปเลยเฮ้ยแล้วสวนสัตว์แม่งยังใหญ่อะสวนสัตว์โคตรใหญ่อะทุกคนแล้วจะยังไงอะตอนนี้อยู่บนรถกอล์ฟเลยค่ะคนเดียวหวานหวาน
อ๋อทุกคนคะคือตอนนี้นะคะทับทิมได้เบอร์4นะคะก็จะต้องล่าพี่ซิโก้ค่ะแล้วก็จะโดนน้องแชมป์ล่าเอาไปแล้วไปสิไปสิรออะไรล่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนรถกอล์ฟกันค่ะเข้ามานะคะเพราะว่าข้างในสวนสัตว์เนี่ยพื้นที่ค่อนข้างใหญ่ค่ะก็เลยใช้รถกอล์ฟในการเดินทางค่ะทุกคนแล้วมันก็ได้ feel บรรยากาศดีๆนะคะแต่ข้อเสียคือเราลืมจำเบอร์รถกอล์ฟของคนอื่นอะเพราะว่ารถมันจะเห็นได้ชัดกว่าคนไงซึ่งถ้าเราเห็นเบอร์อยู่ไกลๆอะไรเงี้ยแล้วเราจำได้ทุกคนมันก็จบแล้วปะ
ตอนนี้เนี่ยผ่านมาแล้ว5 นาทีผมว่าคนอื่นน่าจะเริ่มออกตัวมาแล้วครับตอนนี้ผมได้ที่แอบของผมนะครับอยู่ตรงบริเวณห้องน้ำครับผมตอนนี้เราต้องรอสังเกตดูว่าใครจะผ่านเส้นนี้ไปมั่งนะฮะ
เฮ้ยแล้วประเด็นคืออะไรรู้ปะไม่ได้จำ ทำไมพี่โก้มาอยู่ตรงนี้อะ
พี่แอบอยู่ โอเคตอนนี้ถุงแป้งเจอเราเดี๋ยวทับทิมก็น่าจะเจอเราถ้าอยู่อย่างนี้
พี่โก้แอบอยู่ทุกคน
ตอนนี้นะครับผ่านเวลาไป6 นาทีแล้วครับเหลืออีก4 นาทีเราจะทำการเริ่มเปิดล่านะครับผมตอนนี้เราจะให้ทุกคนนะครับออกสำรวจทุกอย่างแล้วก็หลบหนีและหลบซ่อนนะครับผมงานนี้เรามาดูกันว่าใครจะตายคนแรกนะครับไปดูกันเลยครับ
ฮันแน่
แย่แล้วครับทุกคน <laughs> ตอนนี้ไม่เนียนครับทุกคนบอกเลยแย่แล้วฮะทับทิมเจอผมแล้วเจอเร็วกว่าที่คิด
นี่เราต้องฆ่ามันนะคะทุกคนตามไปก่อน <laughs> เจอเฉยเจอซิโก้เฉย
มีคนไปเว้ยใครวะใครวะทับทิมทับทิมทับทิมไปวะผมไม่ได้ล่าทับทิมนะเนี่ยขับลงมาก่อนคือตอนนี้เราก็ยังฆ่ากันไม่ได้นะเพราะว่าทางมอดเรายังไม่พิมพ์มาบอกว่าเริ่มนะฮะแต่เมื่อกี้ผมเจอถุงแป้งเจออะไรกันเต็มเลยทุกคนน่าจะไปแล้วแหละ
ตอนนี้ผมอยู่ตรงไหนของสวนสัตว์ก็ไม่รู้นะครับขับมาเรื่อยๆผมไม่น่าจะได้หายใครนะครับเพราะว่าจะน่าจะซ่อนอย่างเดียว <laughs>
โบ๊ทยังไม่ให้สัญญาณล่าเลยดูไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งตามมาไปก่อนทุกคนครับสัญญาณล่ายังไม่มานะตอนนี้ผมเลยยังไม่ยอมให้ทับทิมจับครับเราต้องหนีไปก่อน
ตรงนี้ไม่เห็นใครเลยอะตรงนี้เงียบมากไม่มีใครเลยเงียบมากแม่
ผมเชื่อว่าหลายคนตอนนี้คือแบบขับรถนะครับเพราะไอ้สวนสัตว์เขาเขียวตรงเนี้ยคือมันเดินลำบากนะทุกคนนะแต่เราล้างท้ายดีกว่าครับเพราะว่ามันมุ่งมันทางเขาเรียกว่าไงนะมันเป็นแบบทางเดินทางรถทางเดียวมันสามารถตีกลับได้ผมเลยว่าการอยู่หลังอะได้เปรียบสุด
คือจริงๆทุกคนตั้งแต่เล่นมานะคะ 2-3 รอบอะยังล่าใครไม่ได้สักคนเลยโดนล่าอย่างเดียวเน้นๆเฮ้ยลืมจำเลขรถพี่โก้เดี๋ยวทำเป็นจำมือ043พี่โก้เบอร์043
เอาละครับตอนนี้เขาปล่อยให้เราหลุดมาก่อนนะครับฉะนั้นผมจะแอบขึ้นซ้าย เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมจะจอดดูสัตว์นะฮะไม่ให้เขารู้ว่าผมอยู่ที่นี่ครับ
ตอนนี้นะครับอีก10วิเท่านั้นนับถอยหลังดีกว่า 5 4 3 2 1 เริ่มออกล่าได้เลยครับผม
เขาส่งสัญญาณมาแล้วนะทุกคนออกล่าได้เลยครับตอนนี้ทุกคนตอนนี้ส่งสัญญาณออกล่าได้แล้วนะครับแต่ผมยังชื่นชมธรรมชาติก่อนนะครับอู้ตัวอะไรอ่ะ
หนีก่อนเดี๋ยวนี้มีคนมานะคะทุกคนเรารีบวิ่งก่อนค่ะ
เข้ามาดูช้างกันครับทุกคนตอนนี้เรานั่งรอคิวเพื่อเข้าไปดูข้างล่างครับ
บ่อหมีเราไปทางบ่อหมีกับเสือทุกคนนะบ่อหมีกับเสือเห็นปะเผื่อมีคนอยู่ตรงนั้นอาจจะมีถุงแป้งนั่งดูเสืออยู่ทุกคนไปฮะ
คือการที่จะต้องหาคือเราต้องขับไปล่าเขาตรงข้างหลังนะครับเราไม่รู้ว่าไปทางไหนนะทุกคนขับไปเรื่อยแล้วตอนนี้เหมือนหลงทางอะทุกคนหรือว่าผมจะเปลี่ยนแผนนะครับว่าผมจะจอดรอให้ใครสักคนผ่านมาทางนี้ ตอนนี้ผมมาดูแผนที่นะว่าตอนนี้ผมอยู่ส่วนไหนของสวนสัตว์ใหญ่มาก ผมอยู่ไหนแล้วเนี่ยงานงอกแล้วคนหลงทางงานงอกจริงๆแล้วเนี่ยถ้าผมอยากเข้าห้องน้ำผมต้องลงไปที่อุลาอุตังผมจะไปฉี่ที่อุลาอุตังก่อนนะครับแล้วเราก็จะขับออกล่าพี่ทับทิมไปกันครับทุกคน
กลับมาทางเดิมมาผมหลงทาง หลงทางทุกคนอาจจะขึ้นข้างบนนะ เฮ้ยเราเจอมอสว่ะเราเจอมอสทักทายมอสหน่อยเราเจอมอสเราเจอมอสเราเจอมอส
ครับตอนนี้นะครับเราก็มาเจอผู้เล่นนะครับผมเจอพี่เอกภาณุนั่นเองครับผมเป็นไงครับ
เจอผมหลงทางครับวนอยู่เงี้ยนะครับ2-3 รอบแล้วครับ
ว่าแล้วนะครับผมคิดในใจนะเมื่อกี้ผมบอกเลยว่าพี่เอกต้องหลงทางแน่เลยเวลา5 นาทีนี้
ต้องไปทางไหนครับมอส
พี่ลาก
พี่ไล่พี่แป้งไม่ต้องบอกพี่รู้พี่ไม่โกง
พี่ผมไม่ได้บอกหรอกพี่ว่าพี่แป้งไปทางไหนผมไม่ได้บอกเลยเนี่ยผมไม่ได้บอกเลยไม่รู้พี่แป้งไปทางไหนผมก็มองไม่เห็นเหมือนกันเนี่ย
เดี๋ยวตามรถคันนี้ไปเลยไปนะฮะเจอกันเราตามรถสวนสัตว์ไปเลยครับจะได้ถูกทาง
เริ่มกลัวแล้วทุกคนเพราะอะไรรู้ปะตอนนี้อยู่แบบไม่มีใครอะของจริงพูดเลยไม่มีคนที่เรารู้จักเลยสักคนเดียวตอนนี้นะคะ
โอเค ได้ไอติมมาอันนึงนะคะทุกคน ตอนนี้น่าจะไม่ต้องกลัวอะไรแล้วนะคะ ถ้าไม่มีใครซุ่มอยู่เพราะว่าแชมป์น่าจะไปไกลแล้วพี่โก้ก็ไปแล้วหนีเที่ยวดีกว่าทุกคนไม่ล่าใครแล้วหนีเที่ยวดีกว่า ตอนนี้นะคะลืมบอกว่าเราก็แบบฟังเสียงนกร้องอยู่นะคะนี่ทุกคนอยู่ที่เบิร์ดอะไรอ่ะก็คือเป็นแบบสวนสัตว์ฝั่งนกนั่นเองทุกคน ไปดีกว่าทุกคนเดี๋ยวไม่ได้พักพวกเดี๋ยวไม่ชนะนะคะเราต้องไปล่าให้ได้เยอะที่สุดเพราะล่าพี่โก้ใช่ไหมเราก็จะได้ล่าคนก่อนหน้าพี่โก้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆทุกคน <laughs> ข้างหน้ามีทางแยกไปทางไหนนี่
ตัวนี้ก็เป็นจุดดูสัตว์นะฮะทุกคนผมว่าอาจจะมีคนที่มีรถกอล์ฟคันนึงคิดว่าน่าจะเป็นของทีมงานเดี๋ยวลองไปดูดิเผื่อมีถุงแป้งนะฮะตามล่าถุงแป้งผมคิดว่าพี่โก้ไม่น่าอยู่แถวนี้พี่โก้น่าจะไปไกลแล้วนะครับตอนนี้เรามาจุดนี้นะฮะผมเห็นรถคนนะทุกคนนี่ สองคันนะผมเลยคิดว่าน่าจะมีคนลงนะอาจจะไม่ใช่ถุงแป้งหรืออาจจะเป็นคนอื่นนะทุกคนนะแต่ตอนนี้เราต้องเช็คก่อนนะฮะตอนนี้เราอยู่แถว Bird Aviary สักอย่างนะฮะมันคือน่าจะเป็นสวนนกทุกคนนะลองสำรวจดูก่อนนะทุกคน เข้าไปเลยทุกคน เรายังไม่เจอถุงแป้งเลยทุกคนนะ
ไปไหนดีนะโอ้มีช้างอาบน้ำจริงปะเนี่ย ทุกคนเหมือนจะได้ดูโชว์นะ โอ้โอ เฮ้ยทุกคนเหมือนเจอพี่โก้เฮ้ยทุกคนเหมือนเจอพี่โก้ไปดูช้างอาบน้ำโอ้จริง จริง นั่นทุกคนนั่นไง ทุกคนพี่โก้เข้าไปดูโชว์ฉันเห็นเข้าทางไหน
เชี่ยนี่เราไปไหนนี่เราหลุดออกจากวงโคจรของทุกคนแล้วหรือเปล่าไม่มีพี่เอกเลยคือตอนเนี้ยกลัวว่าจะมีคนมาเจอนะเว้ยแต่สภาพไม่น่ามีใครมาเจอแล้วอะอันนี้เรื่องจริงเพราะว่ามันอยู่แบบคนเดียวอย่างแรงตอนเนี้ยกับรถหนึ่งคันที่ตามหลังอยู่
น่าจะวิ่งมาแต่แรกอะ
ตอนนี้ผมกำลังจะไปต่อครับ
วิ่งก็ช้า
เจอได้ไงวะน่ะอุตส่าห์มานั่งดูช้าง
อะไรอ่ะยังไม่ทันดูช้างเลยยังไม่ทันดูช้างเลย
เจอได้ไงวะ นี่กะว่าไปดูช้างออกมาแล้วแบบว่าเอ้ยยังไงก็ปลอดภัย
เฮ้ยมีคนจับกันแล้ว
กล้องด้วยนะ ดูซิว่าพี่ล่าใครได้ มาดูช้างอาบน้ำเหมือนกัน
เออว่ะทำไมเร็วจังอะ
แผนของผมนะครับตอนนี้ก็คือเราจอดรถทิ้งไว้เพื่อไม่ให้ทับทิมตามตัวถูกว่าเป็นรถใครเพราะว่าอย่างที่เห็นครับรถก๊อฟจอดอยู่เยอะ
คือความพีคคืออะไรวะคือพี่นั่งจำเบอร์รถ
เฮ้ยว่าแล
แต่พี่ยัง้ไม่เห็นพอดีพี่มาจอดตรงนี้แล้วเจอพี่โก้ต่อแถวอยู่ตรงนั้นกำลังเข้ากำลังถือกล้อง
ว
แม่งเอ้ย
เรียบร้อยเลยโอ้แต่เร็วมากเลยพี่ใช้เวลาแบบไม่นั่นเลย
เฮ้ยโบ๊ทไม่ต้องขยี้ก็ได้
แล้วพี่รู้เป้าหมายต่อไปยังพี่เป้าหมายต่อไปของพี่นั่นคือ
เอก
แล้วเมื่อกี้ผมบอกเลยว่าผมเจอพี่เขาด้วย
ใช่
เอกยืนสายแบบว่า
เขาเจอมอสนะครับผม
นั่งซุ่ม
เขาอยู่ฮิปโป
ไม่ใช่อะไรเขาหลงทางเขาบอกผมเมื่อกี้
เอาเหรอถ้าโบ๊ทเจอแปลว่าโบ๊ทเพิ่งมาถึงแปลว่าอยู่ก่อนโบ๊ท
เฮ้ยเขามีการคำนวณเขามีการคิดวิเคราะห์เฮ้ยนั่นใครอ่ะนั่นใครอ่ะ
เดี๋ยวพี่จะซุ่มตรงนี้ เฮ้ยใคร
ไม่ใช่คนอื่น
เฮ้ยทับทิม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 จอดตรงนี้ก่อนจอดตรงนี้ก่อนเจอทิมอ่ะเจอทิมเจอทิมเจอทิมเดี๋ยวเราไม่ได้ล่าทิมดีกว่าไปทักทายไปทักทายเรา ทิมดีกว่า
เจอหมดอีกแล้วเจอหมดอีกแล้ว
ครับ
เอาอีกแล้วเหรอ
ว่าไงทีมว่าไงทีม ล่าถุงแป้งล่าถุงแป้ง
เขาล่าเอง
อ้าวเขาไม่ได้อ่านกลุ่มเหรอ
โดนแล้ว
อ้าวเขาล่าถุงแป้ง
เขาล่าเองไงแล้วเขาต้องไปล่าถุงแป้งต่อตอนเนี้ย
พี่โดนไงพี่เป็นคนล่าเอกแต่ว่าพี่โดนทัพทีมก็เลยต้องไปล่าเอกต่อพี่บอกคนในกลุ่มเลยนะว่าพี่โดนแล้วครับ
เมื่อกี้กำลังพูดเลยว่าเมื่อกี้ผมเจอพี่เอกด้วย
นี่ไง ครับจิมโดนแล้วครับชิบหายผมลืมดูกลุ่มลืมดูกลุ่มลืมดูกลุ่มผมมัวแต่ดูเนาะ
เมื่อกี้เจอทับทิมว่าไง
ว่าไงทีม
อ้าวทีว่าไง
ไม่คิดว่าเราล่าถุงแป้งแล้วหนีพี่โก้ไม่คิดว่าทับทิมแล้วว่ามันเจอแฟนไงก็เลยแบบมาทักทาย
โอ้ยไม่ใช่แฟน
เฮ้ยแล้วทำไมเป็นงี้วะ
อ่อนว่ะ
ตอนนี้นะครับทัพทีมต้องไปล่าถุงแป้งแทนแล้วนะครับ
ล่าถุงแป้งแล้วก็หนีแชมป์นะคะ
พูดง่ายคือตอนนี้ต้องเราสองคนต้องช่วยทับทิมล่าถุงแป้ง
ใช่
ใช่ถ้าได้ถุงแป้งอีกคนนึงก็จบเกมเลยครับ
อย่าลืมนะครับว่าถึงแม้พี่ทับทิมจะเก็บไป2คนแล้วแต่ถ้าสมมติพี่ทับทิมไม่ระวังตัวถ้าพี่แชมป์เขาเก็บพี่ทิมได้พี่แชมป์จะรวบหมดเลยนะครับผมโอ้โหตอนนี้ต้องพี่ทิมต้องระวังตัวแล้วนะครับ
เฮ้ยทุกคนพี่ทับทิมล่าเอกภานุต่อแล้วต่อไปพี่โก้โดนเก็บไปแล้วทุกคนพี่โก้โดนเก็บไปแล้วชิปเป่งแล้วพี่โก้โดนใครเก็บว่าพอพี่ทิมล่าพี่เอกเสร็จ ถ้าล่าได้แล้วก็ต้องมาล่าเราต่อดิชิบหายแล้วทุกคนโอ้ยรถกูช้าเหลือเกินไปหน่อยลูกเร่งให้แม่หน่อยลูกไปไปลูก
เฮ้ย เหมือนผมเจอพี่แป้งนะเหมือนพี่แป้งจะล่าผมอยู่แล้วผมแอบอยู่หลังนี่ชิบหายแล้วทุกคนผมว่าผมแพ้ได้เลยวะพี่แป้งมาแล้ว อุ้ย พี่แป้งมาทุกคนเฮ้ยเหมือนพี่แป้งจะเห็นผมหรือเปล่าวะ พี่แป้งไปแล้วนะทุกคนเขาไม่รู้ว่าผมแอบอยู่หลังป้ายนี้นะครับก็รอดไปนะทุกคน
แฟน
โอ้ยเอาแต่ขับรถด้วยแฟนไม่
หนุ่มหญิงนะครับหนุ่มหญิงกันไป คนดูอยากดูหนุ่มหญิงกันเลย
ไม่
ดี
ไม่
อย่าบอกแล้วหนุ่มแป้งซ่อนอยู่ในพุ่มแถวนี้
จะเอเวนเจอร์เกินไปละ
ในนี้มีเป้าศาลาครับดูดีๆ
โอ้ยยอดมนุษย์เกินไม่มีวี่แววเลยทุกคนถุงแป้งแชมป์ไม่มีวี่แววไม่แบบ
เขาน่าจะไปอยู่ตรงอื่นตรงนี้ไม่มีรถกอล์ฟไม่น่าหยุดไปต่อยาว
ไม่ได้เขา
โอ้ยแรกโอ้ยพี่น้องพี่น้องเฮ้ยเดี๋ยวแวะหาพี่น้องหนึ่งแวะหาพี่น้องแป๊บนึงโอเคตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตแวะหาพี่น้องแป๊บหนึ่งอุ้ยเฮ้ยใกล้มากไม่ใกล้มันใกล้มากทุกคนคือยืนตรงเนี้ยคือเห็นน้องแล้วว่าบ้าบอ
ถ้าพี่เชมล่าพี่ทิมได้ก็มีโอกาสชนะผมต้องไปล่าพี่ทิมจะมัวเฉลียวเฉลยไม่ได้เลยทุกคนต้องรีบกับต้องทำเวลาแล้วนะครับเอาแล้ว อยู่ไหนแล้วเนี่ย 4,000 กว่าไร่นะทุกคนแล้วเขาไปหากันเจอได้ยังไงเนี่ยผมอาจจะมีดวงก็ได้แบบขับไปปุ๊บเจอพี่ทิมเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้ต้องหาทางออกไปจากทางนี้แล้วผมหลงป่าด้วยทุกคน
ตอนนี้ค่ะเราจะพาทุกคนมาพบกับฟลามิงโก ตอนนี้เราลง IG นะคะให้ทุกคนรู้ไปเลยว่าเราอยู่ไหน
เจอพี่แป้ง เจอพี่แป้งแล้วนะครับทุกคนแพ้แล้ว
ไอ้แชมป์มันโดนเราแล้วเว้ยบอกเลย
เกมแรกจบแล้วทุกคน
บอกเลยเฮ้ยไปอยู่ไหนกันมาตั้งนานพี่วนหาตั้งนาน
ผมหลงเมื่อกี้ผมเอาไปเข้าห้องน้ำอ่ะพี่อ่ะก็จะเห็นรถจอดอยู่คันหนึ่งผมแอบอยู่หลังป้าย
จริงเหรอไม่แล้วแชมป์เห็นพี่เหรอ
ใช่ตรง ใช่ผมแอบอยู่
เห็นพี่ขับผ่านไปเหรอ
ใช่ผมแอบอยู่หลังป้าย
เฮ้ยนี่เป็นความคิดที่ดีที่พี่แวะดูแรดไง
<laughs>
แล้วแชมป์ขับมาพอดีเลยสุดยอดบอกยัง
จบแล้วนะครับบอกแล้ว
ผมตายแล้วครับเฮ้ยภานุ
อะไร
แชมป์ตาย
เอาเหรอ
แชมป์ตายแล้วทุกคน
แปลว่าเราชนะแล้วดิ
ใช่แปลว่าเขาชนะเพราะว่าทับทิมล่าได้เยอะสุดนะคะคือเมื่อกี้แชมป์ล่าทับทิมได้ก็คือแชมป์อาจจะเป็นฝ่ายชนะไปเลยเว้ยทุกคนแต่ว่าถุงแป้งทำดีมากค่ะถุงแป้งล่าแชมป์ได้ก่อนนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ชนะนะคะก็กลายเป็นทับทิมเย้
และแล้วก็จบแล้วนะครับเกมนี้โอ้โหผู้ชนะนั่นก็คือ
ผมเอง
พี่ทับทิม พี่ทับทิม ยอดเลยนะครับผม
ผมอะกะได้แชมป์แต่ผมมาหาคนรักแต่กลับโดนฆ่าทุกคน
ไม่อ่านกลุ่มไงไม่อ่านกลุ่ม
คืออะไร
อ่านกลุ่ม
ไม่รู้ว่า
หลงทาง
ไม่รู้ว่าล่าอยู่มาเจอกันว่าไงทับทิม
อ่าน
อยากให้ย้อนไปดูตอนแรกค่ะมาเจอมอสผมหลงทางครับ
ก็ครั้งหน้าจะให้พวกเราไปเล่นนักล่าค่าหัวเดี๋ยวคอมเมนต์บอกนะวันนี้ต้องขอบคุณสถานที่สวนสัตว์เขาเขียวเปิดนะฮะ
สวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ
พูดให้แก้นะฮะแล้วก็สามารถอุดหนุนเสื้อผ้าได้ครับที่ขึ้นตรงนี้ผมนะของสวนสัตว์เขาเขียวนะฮะทุกคนนะตรงนี้นะครับแล้ววันนี้พวกเราขอลาไปก่อนเจอกันอีพีหน้าหนังล่าค่าหัวที่ไหนคอมเมนต์บอกสวัสดีครับบ๊ายบา
กด subscribe ให้อีกครั้งด้วยนะคะ
ย